เออยิ้มอยู่ปะยิ้มอยู่หดว่าใส่ผ้าปิดปากสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เขามาหับชมช่องอาริต้าสาวผมยาว ทุกคนคิดว่าอาริต้าอยู่ไสนี่
อืม
คุ้นๆบ่
คุณคุณบางทีทุกคนยังให้อาริตามา
คุ้นๆบ่สุดท้ายเขาก็ได้มาเนาะ
สบายดี
สบายดีผมเป็นยงมือ
ฮะนี่
สบายดีผมเป็นยงมือ
เออ <laughs> ถ่ายแล้วบ่เนี่ย
อืม
สบายดี
แบง
นะสบายดีเด้อ
เดมาเขามาเมื่อสามคน
สบายดี เอฟซีทุกคน
เขาได้มา ได้มาวัดใหญ่ วัดพระใหญ่
อืม
วัดภูมโนโลม
วัด วัดภูมโนโรมบ่เขาได้มาย้อนหยังได้มาย้อนว่าน้องอีปาพามา
กับอีทามากินข้าวเป็นพา
แม่
คือว่าสิบ่ได้มาแล้วแหละเนาะ
มากิน
แม่นแบบว่าอันนี้
คือว่าสิบ่ได้มาแล้ว
อันนี้ได้แบบแบบคนพลอยได้นะแบบมากินข้าวซื่อๆแล้วก็ท่วงว่าเออวัดอะไรคักเนาะ
มากินข้าวอะไรกันอ้าววัด
ร้านอาหารที่เขาไปร้านอาหารหยัง
งามเนาะ อ่า ยังวะ
<laughs> แนมหนาก็ได้เนี่ยอย่าแล้วบ่ถามจะเดี๋ยวสิไปถามเอา
เออ
อืมเอานี่เนาะวิวงามงามทุกคน
นัดพบ
นี่
มันจำได้แล้ว
เออ
นัดพบ
ร้านอาหารนัดพบ
อ๋อ ร้านอาหารนัดพบเหรอ
ริมโขง
อืม
ร้านอาหารนัดพบริมโขง
นัดพบริมโขงอาหารแซ่บแซ่บเนาะ
อืม
แล้วพอดีอาว่าเออสิพามาวัดนี้ไปบ่วะใกล้ๆเนาะ แต่ว่าลงทาง
แม่
ลงทางเพิ่นเฮ็ดทางใหม่เพราะว่าแต่ก่อนแม่แป้งก็เคยมาตั้งแต่เพิ่นบ่ทันเฮ็ดทางใหม่พุ่น
เพื่อจะมาฮอด
ไปมองเนี่ยไปมองนั้นเขาจะตี
อืม
อันนั้นมันเป็นหยังเนาะ
ระฆังระคิงกินยังกัน
เออ
ระฆัง ตีแล้วดัง
แม่เราแม่
อลิตาก็บ่มีฮอดลิปสติกทา สงสัยน้องเพิ่นคุ้นเลย
อืม
เพิ่นแนว
อืม
เออขึ้นก็ได้นะ
เอฟ ซี ถามเนาะว่าฝั่งไทยหันเห็นอันมี เอฟ ซี ทักทายบ่ก็คือบ่มี
อืม
บ่มีคนรู้จักเรา เพราะว่าเราก็เป็นยูทูบเบอร์น้อยๆช่องน้อยๆยังบ่ทันเปิดกว้างปานใดหั้นนะก็เลยบ่ค่อยมีคนรู้จักเด้
มาฮอดมาถึง
อืม
งามงามใส่เหรียญแม่
มาฮอดมาถึงนะ
หยอดเหรียญ
มาเรียนบ่ไปเรียน
มีเหรียญไหม
หมดละ
มีไหม
ก็เลยหายเจ้าแหละดิหาสิ
อ๋อเพิ่นเอาเหรียญได้ขอเบิ่งก็เฮามีบ่คือว่ามีอยู่ได แต่ว่าเหรียญที่เราจะขอเป็นเหรียญเหรียญสิบบาทว่าแม่นเพิ่นเคาะแต่หลุมขึ้นเทิงบ่เคาะเทิงขึ้นหลุมหลุมขึ้นเทิงก็ได้บ่
งามบ่สาว
จ้า
อ๋อแม่นเพิ่นจะให้เคาะตั้งแต่หลุมขึ้นเทิง
จ้า
ที่บ่
เอาเอาเอาอีกเอามันเห็นอันเห็นหลายๆอัน เออ เออ
ปานกันขึ้น
โอเค หนึ่งสอง
โอ้เห็นแม่น้ำโขงเลย
เคาะแต่หลุมขึ้นเทิงวะ
แต่ถ้าเราขึ้นไปตรงโน้นอ่ะ
อาจจะเอา
ว่าสั้นประมาณนั้น
ก็จะก็จะเรียกไม่ถูกอ่ะ
อืม
บ่กะบ่เธอ
เอาก็ได้บอกเธอเมีย
ทั้งเลยเนาะเบิ่งคืออั่นเฮาบ่ได้นุ่งนุ่งเครื่องเป็นที่เอ็มห้อยแบบว่าเป็นสิ้นเป็นหยังหั้นนะแล้วก็เลยบ่ลึงคันบ้านเฮาแล้วแม่นคันบ่นุ่งสิ้นถือแพนี่เฮาจะบ่ได้เข้า
ไปหาโอคุณไปบอกไปไปถ่ายหมองหมองโออยู่
แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยบ่รู้ว่านุ่งแบบซี้หาเข้าไปกราบได้บ่เฮาหลีกเลี่ยงเฮาเองนี่เนาะ
ความบลือ
เฮาบ่ลึง <laughs> เฮาลึงนุ่งสิ้นเข้าวัด
เอาลืมน้องสิงจังประจังสนุกจังกาบ
เอาคำขอได้บ่
ไม่เคยบ่เอามาหลับ
แล้วก็หยอดทางนี้เนาะ
โอ้ย
หลวงพ่อยอดดีสิน
ใส่ยา
ใส
อันเนี้ย
ยาซนฮึอ่านถูกบ่ <laughs> ลงไปเนี่ยลายเพิ่นเพิ่นแกะแกะสลักเนาะมีแต่ต้นงามเฮ้ยมีแต่บ่อนงามๆขอโทษขออภัยก้อยทางเป็นตาอันตะล่มสวยมากเฮาก็บ่เข้าใจเนาะเพิ่นเพิ่นให้อันกองหินขึ้นนี่นะหมายความว่าหยังแล้วก็ผูกอันนี้แม่นแม่นเฮาเฮาต้องเป็นคนผูกบ่หรือว่าเพิ่นผูกไว้ซื่อๆลงไปผูกเฮาก็บ่รู้ว่ามีหยังอยู่น่ะป๊า
เราพอเห็นผักพอว่างนี่แหละ
เราเจอแล้วพญานาคสวยมากขนลุกเลยคือในหนังนี่แหละเป็นตาย้านเก็บรายละเอียดแบบส่วนแม่ไปก่อนแม่หนูอยากไปดูพญานาคจ้า
ไปเบิ่งพญานาค
ไปเบิ่งพญานาคแล้วบัดนี้
ไปเบิ่งรูปปั้น
แบบป่าเลยเนาะ
พญานาค
อันนี้ทำไมคมอย่างนี้
อันแพแดง
<laughs> ฉันไม่ได้ถามว่ามันเหม็นแพ้อย่าง ฉันถามว่ามันหมายความว่าแนวใดที่ว่าเขาจะเอามาผูกนี่เพราะว่าแพ้แดง ฉันก็หูมาแล้วมันเป็นแพ้แดงนะ <laughs> ตอบง่ายตอบคักอะไรสาวอันนี้ไอ้ยังกับต้นไม้สาว
บ่แล้วก็ถามอีหยังอันนี้ว่ะอันหยังอันนี้ข้อยก็ว่าแพสีแดง
<laughs> ความหมายว่าอันนี้หันเพิ่นผูกไว้เองหรือว่าให้แขกนัก
เรือหยัง
อืม
ท่องเที่ยวบ่ผูก
บ่ฮู้แหล้ว
ใครๆก็ผูกได้
ความหมายแนวใดฮะ
บ่ฮู้คือกัน
อืมเดิมมันเป็นสีสันต้องหูต้องตาดีบ่หรือแนวใดเออ
ก็คือแบบออกไปทางจีนทางเจ๊กเนาะสีแดงเนาะจีนเวียดบ่อืม
อันนั้นดีอันนี้
ถ้าแดงค่ะอะไร
บนบ้าเอาไม้
เออ
เชิญชวนดอกไม้พลุธูปเทียนค่ะ
ว้าวพญานาคสวยงาม
ถ่ายเบิ่งฉันนำดูเฉยๆนะ
มาเบิ่งนี่แบบ ตื่นตาตื่นใจอยากคือแบบในหนังเนาะขนลุกตัวบักใหญ่เนอะ
โยเพิ่นก็เฮ็ดเป็นหยังมันก็เป็น
ถ้าสมมุติเพิ่นติงได้สินะนี่
เพิ่นติงบ่ได้แน่นอน
มีหยังติ ได้ติงได้เฮานี่แหละติงได้เฮามีชีวิต
อันเฮานี่ใช่
ความหมายว่าเป็นรูปปั้นแบบสินะถ้าสมมุติปีนได้เขาสิเฮ็ดจั่งใด
บ่บ่สมมุติ
สมมุติต้องสมมุติมันจึงมีแนวเว้า
เออสมมุติว่าเพิ่นสมมุติว่าเพิ่นติงได้บ่
เออ อืม
ข้อยก็สิได้เบิ่งเพิ่น
อืมเจ้าเบิ่งข้อยสิหนี
บ่แล้วข้อย
<laughs> ข้อยสิแล่นหนี
บ่ดีข้อยข้อยสิข้อยสิเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดแบบนั้นแหละเพิ่นก็ลงต้องลงคอ
แล้วก็เอามาไหว้เนาะป้าหางเพิ่นยาวมาฮอดพี่ได้
แม่น่ะคือกันเลยเออคือกันเด้เด็กโอ้สงสัยเพิ่นเอาแก้วไปจากนี่
งามมาเลย พระแก้วมรกตเธอสวยมาก บรรยากาศลมเย็นเทิงภูอันนี้แม่นหางเพิ่นเนาะ
มาขึ้นมาเอา
สวยงามจริงๆ เหมือนในหนังนาคีเลยป่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นนี่เนาะทุกคนผาใหญ่เพิ่นอยู่เทิงพูนเราบ่ได้ขึ้นไปซ้ำก็ก็ก็ตะผลิกแท้
อันเฮาบ่ลืมแบบมาวัดแบบนี้
ไปหิวน้ำ ไปร้านกาแฟดีกว่า
ให้หันกาแฟ
นี่แหละ
ใช่อาโอ
อาจจะอยู่รุมมาแหละมีดังยางลงอีก แม่หลีเพิ่นอย่างเนี่ย บ่อยากไปฮอดเกาหลอกเกาหลีนะใส่สุดเกาหลีมาแล้วก็ยืนในนี่ก็ฮอดแล้ว
อุ้ยสวยมาก
อะไร
นั่งบ่นั่งบ่
อ้าว
นี
อันอันยุ่งมันยุ่งมัน
่ ร้านกาแฟพอใจ สาขาเดียวกับร้านคำมาเนาะ
อ่าสาขากำหันจินดาดพอใจ
<laughs> โอเป็นแล้วหยอกหยอกคำว่าร้านพอใจนี่มีหลายร้านเอ
กาแฟพอใจที่จังหวัดมุกดาหาร
หนูจะเอามะนาวน้ำผึ้งโซดานะ
เลยค่ะ
แต่จะโหมละสาว
เยอะเลย
ไปผัวจะถ่ายอยู่โรงพยาบาล
จ้า
ลืมเลยบ่ผัวน่ะ
ลืมผัวแล้วจ้าตอนนี้
<laughs> มาเที่ยวแล้วลืมผัวเด้อนายนี่
เรื่องครัวแบบอันน้องดาวฟินเวอร์
อืม
กินอีหยังของนอกอัน
วิวด้านบนสวยมาก
งามอีหลี
นี่เป็นร้านกาแฟข้างใน อ้าว ปะสั่งปะ
ลง
เอา บอจะจอกบ่
ลงหาเราอยู่เลย
แล้วแล้วกลับได้บัดนี้
ห้องน้ำลูก นี่ดินี่ดิ
เออเป็นอย่างโอ้ห้องน้ำ
สุมเจ้าหาห้องน้ำบ่
เออเหลือใจเจ้าของที่มันมาให้ได้ย่างใกล้
ควรอยาก
ทางลงเพิ่นก็เป็น
อยากมันเจ้าใส่ชม
ภูเป็นผาเนาะ
หวานขนา ต้องเบิก น้อยหนึ่งอย่างออกกำลังกาย
อีแม่หาห้องน้ำว่าซั่น
อ่าแล้วหาของน้
บ่
เป็นอย่างที่เธอ
ขึ้นไป ขึ้นเทิงบ่ทองไปพู้นบ่
เพราะว่าอยู่เทิงหันเห็นแล้วสี่จุดอันก็อยากอยาก
ไปจุดที่ใกล้บ่
เอออยากเอาจุดที่ใกล้
มันเลยพามาอย่างไกลก็อย่าง
อันนี้ทางลงนี่เรากำลังจะกลับเด้อ
เนาะ
กลับแล้ว หูดับก็ว่าได้เนาะ ว้ายตอนลงเสียวตอนลง ตอนลงน่ากลัว เบรกอย่างเดียวเลยเนาะ
เราต้องสวมเรา
ทำไมจะไปข้างหน้ามึง ให้เห็นภาพกว่า เอากระจกขึ้นรถเรา
นะ
กระจกขึ้นรถ
ำอย่างนี้มีผู้แลนแน่นแน่
เอาออกกำลังกาย
แต่ก็บ่แห้งขนาดนี้ อันนั้นมันเป็นยาวๆอันนี้มันระยะอันนี้ใกล้เนาะ
ตอนขึ้นก็เสียวอยู่แล้วเนาะตอนลงก็แฮ่งเสียวอีกบัดนี้
ตอนลงนี่ที่ใจมันวูบลง
อือฮึ ตอนขึ้นก็บืนนำบ่เร่งคันเร่งขึ้นนำบ่
เออ
เหยียบนำ
<laughs> ตอนลงก็เหยียบเบรกนำ
ก็ลงไปเหยียบเบรกซอยครับอีก
<laughs> เออ
เด้ลานจอดรถอยู่ตารางบ่อนนั่นให้คันไผบ่เก่งแลป้าอยู่นี่แหละ
แม่นมีรถ
ขึ้นน้ำรถสอง
เขาพา
ขึ้นเนาะ
แถวบ่
ขึ้นสองแถว
สองแถวขนส่งอะเด้
เออ นี่โชเฟอร์เรานี่เก่งขนาดเลยนี่นี่ สุดยอด
ตัดภาพมาตอนนี้เรามาเดินตลาดสุรินทร์เฮ้ยบอกไปแล้ว แม่แป้งพาว่าว่าเป็นสะใภ้สุรินทร์ก็เลยบอกว่าอยู่ตลาดสุรินทร์
ตลาดพรเพชร
แม่นตลาดพรเพชรทุกคนขออภัย เนื่องแม่แป้งว่าเอ้ยแฟนข่อยอยู่สุรินทร์มาสั้น อาริตามันไปลงว่าว่าตลาดสุรินทร์ ตลาดพรเพชรจ้ะทุกคน ของสดของแห้งของสุกมีหมดจ้า โอ้ปลาใหญ่จัง ผักเขียวเขียว ซื้ออะไรคุณแม่ ซื้อหมังไหมเนาะ
ไปเลาะเข้าไปทางไหน
ซื้อผลไม้ก็ได้ค่ะคุณแม่ อืม นี่นี่แม่ค่ะอยากกินนี่ ซื้อให้กินเนี่ย
เลือกได้เด้อจ้า
สามโลร้อยเอาสามโลเลยจ้า ปนกันก็ได้เนาะ
ร่วมกันก็ได้จ้า
ปนกันได้
เออเอาอันนี้โลหนึ่งอันนี้โลหนึ่งอันนี้สอง
ปนกันอีกแล้ว รวมกันรวมกัน
รวมกัน <laughs> อันนี้โลหนึ่งอันนี้สองโล
ใครแต่ว่ามุกดาหารนั่น จะออกอีสานเนี่ยเด้เพิ่นก็ปนกัน
อีสานเออคือกันเลยเนาะกับลาวเนาะเว้าก็คือกันเลยเนาะ
อืม ปนกัน
ไทยบ้านพี่น้องคนกันได้ค่ะเอาอย่างแน่เอาร่วมกัน ร่วมกันก็ได้ปนกันก็ได้ เอาเอาปนกัน
คนก็หลายหลายเนาะยั่วๆทั้งแม่ค้าชาวขายลูกค้า
ใส่เบิด เว้าคือกันเออ เว้าคือกัน กินกิน
อันนี้สองเนาะ
เฮาสะอิ่มฮอดแรงพุ่นใด ย่างก่อนเด้อ ซิมได้บ่จ๊ะ แม่ ตู้เย็นยังมีอยู่ <laughs> ในตู้เย็นหานั้นสต็อกไว้ ซื้อใหม่อยากกินตัวกรอบๆตัวในตู้เย็นมันเละแล้ว
ต้องกินตัวเก่าให้เบิดก่อนถึงกินตัวใหม่
<sighs> ไม่
แบงค์น้อยบาท มือจังไม่ ถุงละเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ
สามโลร้อย โซนนี้จะเป็นอาหารสดอาหารทะเล เดี๋ยวไปหาอาเขาก่อน ได้ยังจ๊ะ
อันนี้เจ๊เกียวหวาน
อืม โลละร้อยสองร้อย เพราะว่าเราเห็นอัน เห็นทานอาหารเด้ วัตถุดิบขาดเราก็เลยมาเพิ่มวัตถุดิบ มีแต่ตัวใสๆ
ร้อยกับสามร้อยซาวแล้วก็น้ำจิ้มยี่สิบ
อยากกินตำกุ้งสดเนาะ อยากกินตำกินตำกุ้งสดกับจิมือนะ
กินดีกว่า
<laughs> อยู่หลังหลังหมอ <laughs> ตำกินเองสิไปตำอยู่ซ้าย อ้าวมีตัวใหญ่ๆเลย เนาะ
เนื้อบาง
เสียวทอดเลย
เนื้อมันบางมันไม่มีไข่
คือสิจับใส่แต่ก็มาจับใส่นะ
แบบนั้นนะ ลวกเลย เป็นอัน ตำเลย
อย่างเนี่ย
สามร้อยเจ็ดสิบจ้ะ
น่ะโตน้อยๆเนาะ
ลวกเนาะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิไปตำกินอยู่ไส นี่ โตเท่าฝ่ามือสองนิ้ว
โลสองร้อยสาม
โตสำเร็จนิ้วโป้เลยนะ
แซ่บ
อยากกินแต่ไม่มีวัตถุดิบในห้องค่ะ ซื้อไปให้เขาเจ้าตำให้ก็ได้บ่เนาะ โอ้คักเลย คันแม่นบ้านเฮาหั้นสิบ่ได้กินคุมื้อบ่เนาะ
มาหมักกุ้งค่ะ
มากินกุ้ง ปูม้าเด้ซะเนาะ บ่มี เอาละทุกคน เนาะบรรยากาศไปวัดมาแล้วก็มาเลาะตลาด แล้วก็สิกลับห้องแล้วเด้อจ้า
คือมันฟ้า
อ่าใส่ไข่ยี่สิบห้าค่ะ
ขนมโตเกียวขนมครก
ธรรมดายี่สิบ
ใส่ไข่บ่ยี่สิบห้าธรรมดายี่สิบ
เคฟญี่ปุ่นเหรอบ่
เป็นโตเกียวค่ะ
เดียว
อ๋อ
เคฟยี่สิบห้าใส่ไข่สามสิบ
อิ่มเนาะ
เอาเอาเอาสุดหน่อยดิ
เอาบ่อันนี้ให้พี่ไทยตัวนี้
อ๋ออันนี้ทำให้แม่ค้าข้างในค่ะเอาก่อน
อืม
เออเอาก่อนเออเอาก่อนได้แล้ว
ก็ได้ เอากี่แผ่นคะ
เอาแผ่นหนึ่งก็ได้ค่ะ
แผ่นเดียวน่ะเดี๋ยวซิม
ชิมดูค่ะ
อะไรนะข้อหาบาท
อันนี้ไม่ใส่ไข่
เอาใส่เอาใส่แบบไหน
แม่แป้งสิกลับแล้ว
จ้า
กลับไปแท้ฮะก็มาอยู่แปดเก้าวันหนึ่ง
มาเล่นกับน้องตากับอาริต้า
กลับไปแท้ฮะมาอยู่แปดเก้าวันหนึ่งนะ
มาวันที่เท่าใด
มาวันที่สิบเจ็ด
หาก็จักมือ
นั่นแหละ หากับแปดเก้าวันหนึ่ง
แล้วก็ไปตะวัน
หาก็เจ็ดวัน
มันอยู่อีกเซอ
แปด
อยู่อีกเซอเป็นสะพายเมืองไทยเลย
เออ ก็สามสี่สองสามสี่
ค่ะ เอฟ ซี สาวอลิตามาหาไปกับบ่มาเมื่อแน่
ฮะ
มันก็แปด เมื่อปะเลยเด้
มีบ่ไปกับมีแต่เล็กลงไม่มีบ่
อวัน อืม
แต่เล็กบ่
บัดนี้
คือว่าเบาลง
เมตาอยู่
คือว่าต่ำลงสงสัย อย่างแค่เสร็จโต
เมตาอยู่กับอลิตาเนาะ อยู่สองคน
ดิตเล็ตอยู่ไหน
สามอลิสสี่ล้านน้อย
ดิตเล็ตอยู่เซเว่นลุง
แล้วว่าเขาอยู่เทิงนี่นะ
อ่ะเป็นสิกลับปะแล้วเพนสิกลับเมื่อพ่อมัน อาโอเนาะ
นี่ยัง สี่เหลี่ยมอะ